ชาวเน็ตว่ายังไง หลิว อาจารียาขอชี้แจงหลังเจอดราม่าอุ้มน้องหมาใส่บาตร กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตพากันวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างหลิว อาจารียา ที่เธอนั้นได้โพสต์รูปอุ้มหมาใส่บาตรจนโดนชาวเน็ตจวกเรื่องความเหมาะสม ล่าสุดก็ออกมาชี้แจงแล้วถ้าให้เอ่ยถึงนักร้องลูกทุ่งสาวสายแดนชื่อดังของวงการ เชื่อว่าหลายคนต้องมีชื่อของหลิว อาจารียา ด้วยความที่เธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังมีกระแสและผลงานเพลงให้ชาวเน็ตได้พูดถึงอยู่เสมอ และที่ผ่านมาเธอนั้นก็เป็นที่รักของชาวเน็ตไม่น้อย แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็เหมือนว่าจะเกิดเรื่องดราม่าขนาดย่อมกับเจ้าตัวซะแล้ว สืบเนื่องจากทางด้านสาวหลิวได้โพสต์ภาพขณะอุ้มน้องหมาใส่บาตรลงใน Facebook พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าวันนี้วันพระเอาบุญมาฝากนะคะทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นก็ดันมีชาวเน็ตบางส่วนออกมาจวกเรื่องความไม่เหมาะสมจนกลายเป็นที่ถกเถียงกันเบาๆจนล่าสุดทางด้านสาวหลิวก็ต้องออกมาชี้แจงว่าขอแจงในบางเมนนะคะที่หลิวอุ้มน้องหมาใส่บาตรเพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วยกันหมาใครๆก็รักค่ะพระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเป็นคนธรรมดาทำไมถึงต้องสงสัยและว่ากันนัก ถ้าหากการทำบุญของหลิวครั้งนี้มันผิดธรรมเนียมที่ต้องถวายด้วยมือสองข้างหลิวเชื่อว่าถ้าได้ใส่บาตรกับพระสงฆ์ที่มีจิตเมตตาท่านก็คงให้บุญหลิวเช่นกันส่วนคนที่ตำหนิหลิวจะไม่ถือโทษโกรธแต่ขอเปรียบให้เหมือนจิตใจที่เหมือนบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำและถ้าผิดมากจริงๆหลิวยอมรับและจะปฏิบัติใหม่ในครั้งหน้าแต่แค่มองว่าเรื่องแค่นี้ก็ต้องมาตำหนิกันมันไม่เข้าท่าเลยนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน